สวัสดีครับ เราก็กลับมาที่ฟาร์มวัวกันอีกนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราได้พักไปสี่วันนะครับ วันหยุดยาวนะครับ เราก็ปล่อยวัวไว้ในฟาร์มของเรานะครับ ในคอกแล้วก็ในฟาร์มด้านหน้านะครับ เรามาดูว่า ความเปลี่ยนแปลงของวัวเป็นไงบ้างครับ หลังจาก เราไม่ได้อยู่ดูแลเขามาสี่ห้าวันนะครับ ก็ หลังจากกลับมาถึงก็ให้อาหารนะครับ ให้หญ้าก่อนเลยนะครับ เพราะว่า เขาหากินเองบางทีอาจจะไม่สมบูรณ์เท่ากับเราหาให้ครับ แต่ว่า ด้วยเหตุจำเป็นนะครับ ในการกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวนะครับ เราก็ พอกลับมาเราก็หาเกี่ยวหญ้ากลับมาให้เขาได้รับประทานนะครับ แล้วก็ฟางนะครับ ก็เตรียมไว้เติมไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับเขาก็อยู่ของเขาได้นะครับ แม่ลูก สามตัวนะครับ ก็ตามภาพที่เห็นนะครับ ก็สภาพก็ไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมนะครับ ก็ยังเท่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเขาหากินเองได้แล้วก็ มีหญ้ามีฟางที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ก็ถือว่า เจ้าของไม่อยู่หลายวันนะครับวัวของเราก็อยู่ได้ปกตินะครับ เพราะว่า เรามีระบบไฟนะครับ ระบบไฟอัตโนมัตินะครับ ที่เรา ต่อไว้นะครับนี่ครับ ระบบเซ็นเซอร์นะครับเขาเรียก สวิตช์แสงนะครับ ดูนะครับ ที่เราต่อไว้นะครับ พอมืดมาก็ไฟก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พอแสงแดดแสงสว่างมายามเช้านะครับเขาก็จะปิดเองโดยอัตโนมัติครับ ก็เพิ่มความสะดวกนะครับ เพราะว่าเรามี ไฟไล่ยุงนะครับ ที่ต่อไว้นะครับ แบบสีเหลืองแดงนะครับ แล้วก็ไฟปกติสีขาวก็ติดไว้ด้วยนะครับจำนวนสองหลอดนะครับ ในเนื้อที่จำนวนสองไร่นะครับ ที่เรา ล้อมไว้โดยรอบนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่น้องที่ติดตาม ช่องของเรานะครับ น้องกอยพัฒนาราษีไศลนะครับ ได้เห็นไปด้วยนะกันนะครับ ในการ เลี้ยงโคนะครับ ระบบเปิดก็คือ เลี้ยงแบบ นะครับ ปล่อยไว้นะครับ ช่วง ที่เราไม่อยู่นะครับ ในพื้นที่แปลงหญ้าที่เราเตรียมไว้นะครับ ตามภาพนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แปลงมีขนาด สองไร่นะครับ เนื้อที่สองไร่ ล้อม รั้วลวดหนามนะครับ เขาก็ไม่หนีไปไหนครับเขาหากิน อยู่ในบริเวณนี้นะครับ น้ำเราก็มีเติมให้ตลอดนะครับ เขาหิวเขาก็เดินมากินเองนะครับ ที่ประจำของเขาครับ ระบบลูกลอยนะครับ น้ำก็ไหลตลอดครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โคมีหญ้ามีฟางนะครับ มีน้ำให้กินตลอดนะครับ โดยที่ เจ้าของนะครับไม่ได้มาอยู่ดูแลตลอด เวลานะครับ เหมือนการเลี้ยงโคทั่วไปนะครับ ก็เหมือนการเลี้ยงโคแบบฟาร์มเปิดนะครับ เลี้ยงวัวแบบฟาร์มเปิดก็คือปล่อยให้เขากินเองหากินเองนะครับ เป็นวัวต้นน้ำนะครับ ที่เราเลี้ยงแบบระยะยาวนะครับ เลี้ยงเพื่อ ให้เขาตกลูกนะครับ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็ ตรงนั้นเขาก็ต้องกำลังทานหญ้า ที่เราเตรียมมาให้นะครับ หลังจากหยุดยาวไป สี่ห้า วันนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ปลอดภัยนะครับ ในเนื้อที่ของเรานะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับ ในพื้นที่ของหน่วยนะครับ ก็ รับประกันได้ว่าไม่มีบุคคลภายนอกนะครับ ไม่มีโจรเข้ามา ลักขโมยแต่อย่างใดนะครับ เพราะจะมีเวรยามคอยดูแล ช่องทางให้ตลอดนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้เราสะดวกนะครับ ทำงานไปด้วยเลี้ยงโคไปด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ ก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะไปหาเตรียมอาหารนะครับ เกี่ยวหญ้า เตรียมตุนเสบียงไว้ให้เขาอีกนะครับ เพื่อช่วงเวลาที่เราไม่อยู่นะครับ จะได้เสริมเข้าไปให้เขา ได้มีอาหารกินนะครับ ช่วงที่เราลาไปเสาร์อาทิตย์วันหยุดอย่างเงี้ยครับ ครับ ให้เพื่อนๆได้ดูในพื้นที่บริเวณที่เราเลี้ยงนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงแบบ ผมนะครับ เลี้ยงแบบ เวลาไม่อยู่ก็ปล่อยให้เขาหากินเองนะครับ ในพื้นที่ที่เราล้อม รั้วไว้ นะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับ ติดตั้งระบบน้ำไฟนะครับ ท่านใด มีคำแนะนำนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันครับ สำหรับการเลี้ยงโคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ